ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปสอบถามความพึงพอใจนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้รถยนต์ MG นะคะ แล้วก็เข้ามาใช้ศูนย์บริการนะคะ ที่สาขา MG Bypass ชลบุรีนะคะ เดี๋ยวเราไปสอบถามกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้ารถเข้ามาใช้บริการอะไร
อ๋อเอารถมาเช็คระยะค่ะ
เอารถเข้ามาเช็คระยะ ลูกค้าใช้รถยนต์เป็นตัวรุ่นไหนของ MG
เอ่อ แซด เอส ค่ะ
เป็นตัว แซด เอส ตัวท็อปเลย
ค่ะ
ใช้มานานหรือยังคะ
เอ่อได้ครึ่งปีแล้วค่ะ
ครึ่งปีนะคะ ตอนนี้ใช้รถเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ดีค่ะไม่มีปัญหาอะไร
วันนี้เอารถเข้ามาเช็คระยะเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็ค่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้หนูจะมาขอเล่นเกมเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีของรางวัลให้นะคะ
หนึ่ง อ่าฮะ ค่ะ
ง่ายๆเลยค่ะว่าศูนย์บริการนี้นะคะ
ง่ายนะ
มีชื่อเต็มๆว่าอะไรคะ
อ๋อ
เอาเอาย่อๆก็ได้ค่ะ
สาขาบายพาสชลบุรี
ค่ะใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช
ปกติจะรู้จักแต่ว่า MG Bypass ชลบุรีนะคะแต่ตอนนี้ชื่อเต็มๆก็คือ
่ อ่าฮะ อ่าฮะ
MG Best Auto Sale Bypass ชลบุรี
อืมค่ะ
แล้วมีหลายสาขาเลยงั้นเดี๋ยววันนี้หนูขอให้ของรางวัลกับลูกค้าหน่อย
ใช่ ยังยังยังได้
ถุง ลดโลกร้อนนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้นะคะเผื่อเอาไว้ใส่ของนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นพัดค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่
ค่ะ
ร่วมสนุกกันวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ออกรถยนต์ MG ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขา Best Auto Sale นะคะ หรือว่าสาขาอื่นๆอ่าแล้วลูกค้าต้องการเช็คระยะนะคะ ก็สามารถเข้ามาเช็คระยะได้ที่ศูนย์เราเหมือนกันนะคะ เรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ